รุ่นนี้ไม่ต้องดูว่าใครจะขี่เก่งนะครับขอดูแค่ว่ารถคันไหนทนกว่าเพื่อน นะฮะ
ครับก็ เราขี่กันแบบโชว์ เราเน้นโชว์
ต้องดูประสิทธิภาพของโช้คอัพด้วยนะครับว่า
ใช่
รถคันไหนประสิทธิภาพโช้คจะดี ออกตัวไปแล้วครับ
โอ้ย
ไปแล้ว
ลั่นทุ่ง
เอาละครับตอนนี้450ครับ ไม่มีกระทักเลยเว้ย
มา
นี่มึงคนนี้มึงสี่หรือเปล่าเนี่ยสี่กับตะเกียงเปล่า
ตายเก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยมา เฮ้ยไม่ได้ขึ้นเงิน
เอาไปไหนล่ะ
เฮ้ยตะกร้า
ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับพยายามนะครับพยายามอย่าโดดไปโดดมานะ
ลงช่องเลย
เพราะว่ารุ่นนี้ก็รุ่นเอาฮา รุ่นเอาฮา ตะกร้าหลุดไปแล้วต้องไว้แต่สุดไว้ ระวังนะครับลงไปวันนี้นะครับมีการโดดด้วยนะครับระวังนะครับ
เมียด่าแย่เลยรถซื้อกับข้าวเมีย
อ้าวเผื่อแป๊บเดียวไอ้ซีโน่อันดับ2อ่ะ
หนุ่มใหญ่ว่ะไอ้ดูดิมันน้ำเนี่ย
โอ้ย ฟันขาวเลย
เอาดูมัน
โอ้ยังไงสนุกนะครับดูยังไม่รู้ที่ไหนดูนี่เราก็จะเจอของ โอ้โห เอามา
ไฟหน้ากระจายหมดแล้วเนี่ย ไฟหน้า
ไปหน้าดูนะ
หมดแล้ว
หมด ว่าหมดงานนี้นะมึง
หมดสิ
ตอนนี้มาไปหน้าไว้เอาไป โอ้ ตาย ห้ารอบว่าพัง หมดทั้งคันละเปลือกแม็กไม่คงมีเหลือแล้วเนี่ย
ผมซื้อต่อเลย1,000เอามาจอดด้วยแค่นั้นเนี่ย
พันนี่เหรอ โอ้โหรถไฟ
ไปซ่อมตั้ง 3-4 พันจะคุ้มเหรอ ล่อจะโช้คพังแล้วเนี่ย นี่อะไร อะไร
โอ้โหดูท่าทาง
เอาพายเว้ยมีพายด้วยเว้ย
งานซ่อมไม่รับเลยงานนี้
เอาให้เต็มที่ อ๋อชินโจอยู่นู่นมีนอกรอบแล้วครับ
อันนี้พังไปแล้วคัน
แต่มีบีบแต่ไล่กันนะรอบบีบแต่ด้วยไง โอ้โหยังไงเสมาโอ้
เอาตัวรถสุดท้าย
ย สนุกสนานนะครับดูให้แบบผ่อนคลายเอาเฮ้ยยังอยู่เว้ย เราพักซื้อต่อเรา3,000
เดียว
โอ้โหให้ราคาสุดแล้วนะ
ต้อง3,000 รถ ตอนไทยเลยนะ ไว้ รถสูบตอนไทย
พายหน่อยพายหน่อยเอาพายหน่อย
เดี๋ยวให้ ประทับใจที่ โอ้
ในสนามนี่รุ่นต่อไปรุ่นอะไรครับในสนามเราเห็น
เดี๋ยว พักครับ
ครับ
นั่นเลย
ฝรั่งไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่ใช่ฝรั่ง
เปาโล พักเที่ยง
โอ้โห
แน่นอน เปาโล
จบ
พักเที่ยง
ภาษาอังกฤษ เอาเลย
Yes sir พักเที่ยง พักเที่ยงสเปรย์ โจ๊กโจ๊กนะ
ลูกอะไร
เปาโลพักเที่ยง กลับมากลับมาเปาโลกลับมา เปาโลกลับมาเห็นไหมคุยรู้เรื่องเขาบอกเปาโลกลับมาเลยมาเลย Come on come on.